สวัสดีค่ะเพื่อนๆอากาเซ่วันนี้ก็มีข่าวดีอีกแล้ว วันนี้รู้สึกว่าข่าวดีจะมีหลายข่าวมากเลย ซึ่งหนึ่งในข่าวนั้นก็คือ ข่าวเสื้อทีเชิ้ตที่น้องแบมเป็นคนออกแบบเองนะคะ ซึ่งทาง Mono 29 นะคะ ก็ได้ออกประกาศรายละเอียดที่จะทำการสั่งซื้อเสื้ออันนี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าจะต้องทำยังไงช่องทางไหนนะคะ เดี๋ยวใหม่จะมาเล่ามาอ่านให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ วันนี้นะคะเสื้อที่น้องแบมพูดไว้พร้อมที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วกับดีไซน์เสื้อยืดสุด Exclusive รุ่น MySafePlace นะคะทุกคนค่ะ เป็น Limited Design by BAMBAM นะคะทุกคนค่ะ ซึ่งน้องแบมนะคะก็ได้แรงบันดาลใจมาจากน้องแมวสุดที่รักทั้ง 4 ตัวของน้องแบมนั่นเองนะคะ ก็คือมีพุดดิ้งลาเต้คัพเค้กแล้วก็คิงนะคะนำมาดีไซน์ลงบนเสื้อยืดสุดคิ้ว ซึ่งน้องแบมนะคะ ขอส่งต่อพลังบวกผ่านเสื้อลายแมวสุดน่ารักเพื่อเป็นของขวัญต้อนรับปีใหม่ให้กับทุกคนเลยนะคะ ทุกคนค่ะ โดยความพิเศษของเสื้อยืดสุด Exclusive รุ่น MySafePlace จะเป็นเสื้อ Limited นะคะ ที่สามารถ SCAN QR Code พร้อมระบุชื่อผู้ที่จะเป็นเจ้าของได้เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นจำนวนจำกัด ซึ่งจัดจำหน่ายทาง e29shop.com นะคะ หรือว่า www.e29music นะคะทุกคนค่ะ ซึ่งผู้ที่สนใจเสื้อยืด MySafePlace สามารถสั่งพรีออเดอร์ได้ 1 คนสูงสุดไม่เกินจำนวน 4 ตัวเท่านั้น ในวันศุกร์ที่ 23 ธันวาตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป และปิดรับพรีออเดอร์ในวันอาทิตย์ที่ 15 มกราคม 2566 ผ่านทางเว็บไซต์ e29shop.com หรือ www.e29music นะคะ พิเศษสำหรับผู้ที่พรีออเดอร์เสื้อ 1,000 ตัวแรก และเป็นเจ้าของสิทธิ์ในการสั่งจอง มีสิทธิ์มารับเสื้อได้ที่หน้างาน Mono 29 พัทยาเขาดาว 2023 ระหว่างวันที่ 29-31 ธันวาคม 2565 เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปณบูธ E29 Music ค่ะ ส่วนผู้ที่สั่งซื้อพรีออเดอร์เสื้อยืดสุด Exclusive รุ่น MySafePlace ในลำดับตั้งแต่ 1,001 เป็นต้นไปสามารถสั่งพรีออเดอร์ได้ 1 คนสูงสุดไม่เกินจำนวน 4 ตัวเท่านั้น ซึ่งทางบริษัทจะทำการจัดส่งเสื้อให้สำหรับผู้สั่งจองภายในเดือนมกราคม 2566 ผู้ที่สนใจสามารถติดต่อข้อมูลข่าวสารและกติกาการสั่งพรีออเดอร์เสื้อยืดสุด Exclusive ได้ทางเว็บไซต์ www.e29music นะคะ แล้วก็ Facebook ของ E29 Music ได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ใครที่สนใจสั่งซื้อก็คืออย่าลืมนะคะ 1,000 คนแรกสามารถไปรับที่หน้างานได้เลย ซึ่งแบบ Exclusive จริงๆ สแกนชื่อเราได้ด้วยอะเธอ มันเก๋กูดมาก ของมันต้องมีแล้วนะเธอ ของมันต้องมี